สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Ta Sarawut นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายนะครับของโครงการคนละครึ่งนะครับ ที่ทางภาครัฐเพิ่งจะออกมานะครับ เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ แบบฉบับแบบเข้าใจง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ที่ คุยกันรู้เรื่องนะครับ ก็โครงการนี้นะครับก็ออกมานะครับเพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศนะครับ แล้วก็บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนนะครับ และช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้กับร้านค้ารายย่อยนะครับ เป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจรากนะครับ และฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศในองค์รวมนะครับ ก็ทาง เว็บนะ ก็ทางเว็บคนละครึ่งนะครับ ก็เริ่มเปิดให้เริ่มลงทะเบียนนะครับ วันที่ 16 ตุลาคมนะครับ หรือว่า 16 เดือน 10 นะครับผม เริ่มลงทะเบียนนะครับ ก็สำหรับประชาชนนะครับ ปล่อยให้เริ่ม ลงทะเบียนเนี่ยก็วันที่ 16 นะฮะ ตุลาคมนะครับสำหรับร้านค้านะครับ ก็เปิดให้เริ่มลงทะเบียนนะครับ วันที่ 1 ตุลาคม 63 นะครับ สามารถใช้สิทธิ์ได้ระหว่างนะครับ วันที่ 23 ตุลาคมนะครับ ถึง 31 ธันวาคมนะครับ เงื่อนไขการใช้สิทธิ์นะครับของประชาชนนะครับ รัฐเนี่ยจะช่วยจ่าย 50% นะครับ ผู้ได้รับสิทธิ์จ่ายเอง 50% นะครับ โดยใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ก็หมายถึงสมมุติเราไปซื้อของนะครับ 300 บาทนะครับ ทางรัฐเนี่ยจะช่วยจ่ายให้ 50% ก็คือ 150 บาทนะครับ เราก็จะได้จ่ายเอง 150 บาท แต่นะครับ เราต้องมีแอปกระเป๋าตังก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเราต้องไปโหลดอะไรยังไงนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเงื่อนไขให้ครบทุกข้อก่อนนะครับ จำกัดสิทธิ์นะครับ ไม่เกิน 150 บาทต่อวันนะครับ โดยที่ยอดรวมการใช้สิทธิ์นะครับ โครงการคนละครึ่งเนี่ยไม่เกิน 3,000 บาทนะครับ ตลอดโครงการนะครับผม ก็เราจะใช้สิทธิ์ได้ไม่เกินวันละ 150 บาทนะครับ ไม่หักสิทธิ์นะครับ หากใช้ไม่หมดในแต่ละวันนะครับ โดยระบบจะคืนสิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเข้ายอดรวมของผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ และจะคำนวณสิทธิ์ใหม่ในเวลา 6 โมงเช้าของทุกวันนะครับ ใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าที่ร่วมโครงการเท่านั้นนะครับผมก็ลองสอบถามทางร้านค้าดูก่อนนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นร้านค้าแบบใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยนะครับ อย่างบ้านผมเนี่ยก็จะเป็นพวกซูเปอร์อะไรแบบเนี้ยนะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้สิทธิ์ได้นะครับ เวลา 6 โมงถึง 5 ทุ่มนะครับ ไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งนอกเวลาดังกล่าวได้นะครับ ตัดสิทธิ์หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน 14 วันนะครับ โดยระบบจะทำการตัดสิทธิ์คนละครึ่งของผู้ได้รับสิทธิ์ตลอดโครงการนะครับ ก็ใครได้สิทธิ์มาแล้วนะครับ ก็ให้รีบใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าตาของแอปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยโหลดแอปเป๋าตังมานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็สำหรับโครงการคนละครึ่งนะครับ ให้เข้าไปใน Google นะครับ โหลดแอปมานะครับ คนละครึ่งนะครับ เข้าไปนะครับ นี่ครับจะขึ้นหน้าแรกเลยครับ คลิกเข้าไปนะครับ โครงการคนละครึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ ก็ให้กดลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูยอดคงเหลือกันก่อนนะครับ ตอนนี้สิทธิ์คงเหลืออยู่ที่ 4 ล้านคนนะครับผม เดี๋ยวเรารีบลงทะเบียนกันเลยดีกว่านะครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับสำหรับประชาชน หากท่านได้รับสิทธิ์และมีการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง ท่านจะไม่สามารถรับสิทธิ์ในการเข้าร่วมมาตรการช็อปดีมีคืน ลงทะเบียนรับสิทธิ์เลยครับ เขาก็ให้เรายืนยันนะครับผม ก็กดยืนยันไปนะครับ เขาก็จะให้ใส่คำนำหน้านะครับ ชื่อภาษาไทย นามสกุลภาษาไทยนะครับ แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็รหัสหลังบัตรนะครับ แล้วเราก็ติ๊ก มีวันเดือนปีเกิดนะครับ ก็ใส่ปีเกิดเดือนเกิด แล้วก็วันเกิดนะครับ วันที่นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ แล้วก็ใครมีอีเมลนะครับ ก็ให้ใส่อีเมลลงไปด้วยนะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ ก็เขาก็จะมีรหัสส่งมาทางข้อความของเบอร์โทรของเราที่ใส่ลงไปในช่องนี้นะครับ แล้วเราก็ลงทะเบียนเขาก็จะแจ้งมานะครับว่าเราได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ แล้วให้เรานะครับไปโหลดแอปกระเป๋า หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าโหลดที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู Play Store นะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็กดโหลดตรงนี้เลยนะครับ เป๋าตังนะครับ G Wallet นะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วก็กดค้นหาเลยครับ นี่ก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะครับ เป๋าตังนะครับ อันนี้ผมได้โหลดมาไว้แล้วนะครับ เนี่ยจุดสีเขียวๆก็จะขึ้นมาว่าอัปเดตนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งโหลดนะครับ ก็จะ มีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้เปิดนะครับ เปิดแอปขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับผม นี่ครับ เปิดนะครับ กดเปิดเลยครับ เราเข้ามาในแอปเป๋าตังนะครับ โอเคกดถัดไปนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งจะ สมัครนะครับก็ให้ลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือผมโหลดมาไว้แล้วนะครับ ก็คือลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสแกนลายนิ้วมือเข้าเลยนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ พอเข้ามาที่หน้านี้เราก็กดเข้าไปที่ G Wallet ครับด้านบนซ้ายมือนะครับ G Wallet นะครับนี่ครับ กดเข้าไป ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เงินใน Wallet 0 บาทนะครับ คือเขาจะเริ่มเปิดให้ใช้เนี่ยวันที่23ตุลาคมนะครับวันนี้ก็เพิ่งจะวันที่19นะครับผม19ตุลาคมนะครับ อีก4วันนะครับ ก็เราถึงจะใช้สิทธิ์ได้นะครับ ก็เวลาที่ไปร้านค้าเนี่ยเราก็สามารถเปิดหน้านี้มานะครับ แล้วก็ สแกนจ่ายนะครับเดี๋ยวถ้าใครที่ทำไม่เป็นนะครับก็สอบถามทางร้านค้าว่าเขาได้เข้าร่วมโครงการนี้ไหมนะครับคือถ้าเขาเข้าร่วมนะครับก็ สอบถามเขาได้เลยนะครับว่าทำยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานเนี่ยเขาจะแนะนำเองนะครับผม เพราะว่าส่วนมากก็ จะมีแต่ผู้สูงอายุนะครับยังไงพนักงานที่ร้านเขาก็ทำให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ Wallet สบมกยศนะครับ บัญชีกรุงไทยก็ได้นะครับเราจะผูกกับบัญชีกรุงไทยก็ได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มาแจ้งนะครับเพียงเท่านี้นะครับไม่อยากให้ พี่ๆลุงๆป้าป้าน้าอานะครับพลาดสิทธิ์นี้ไปนะครับแล้วก็ต้องใช้สิทธิ์ของเราให้คุ้มค่านะครับผม โอเคครับ ยังไง ก็ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ช่วยกดแชร์ส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนนะครับ ญาติพี่น้องนะครับหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะครับ ก็ส่งคลิปนี้ให้เขาดูเลยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับรับสิทธิ์จากทางรัฐนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหรือถ้าท่านใดอยากทราบอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Ta Sarawut สวัสดีครับ